สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ตอนนี้มาแวะเต่าเคียงภูนะคะ เดี๋ยวพี่เขียวเพิ่นจะเอ่อกินข้าวนะคะ ก็เลยมาเห็นเอ่อสวยๆงามๆค่ะนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้น่าจะเพิ่งทำนะคะ ทุกคนนี่ เพิ่นก็ตัดหญ้าเนาะฝั่งนู้นนี่ค่ะ เป็นสะพานนะคะ นี่เป็นสะพานข้าม เออก็สวยมากค่ะนะคะ วิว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  โอ้ชั้นนี้ก็มีนะคะแม่ดา เดี๋ยวขึ้นชั้นสองก่อนนะคะป่ะเดี๋ยวเราขึ้นไป อันนี้น่าจะทำใหม่ๆนะคะ ทุกคน เดี๋ยวขึ้นก่อน น่าจะยังทำไม่เสร็จค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะคะ ชั้นบน โอ้ วิวดีมากเลย โอ้โห นี่นะคะ โอ้โห สวยมากเลย เดี๋ยวเราขึ้นมาทางนี้นะคะ อันนี้มองดูด้านล่างนะคะ โน่นโน่นโน่น นี่นะคะ ด้านโน้น ก็รถจอดอยู่ด้านหน้านะคะ โอ้โห ชมวิวได้สวยงาม มันก็น่าจะเป็นคน ดูแลสวนนะคะ ฝั่งนี้ นี่นะคะ โอ้ สวยมากเลย เดี๋ยวเราก็ค่อยลงไปด้านล่างนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นสะพานนะคะ ฝั่งโน้น ตอนนี้เขาน่าจะไปสั่งอาหารอยู่นะคะ แต่เราก็ทำคลิปก่อน ทำคลิปรอค่ะ นี่ค่ะ อากาศดีมากเลย ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ เอ่อ สูงๆนะคะ นี่ก็สวยงามเพื่อนก็ปรับนะคะ ที่พักอาศัย ทำเป็น เอ่อ ซุ้มนะคะ สองชั้น อันนี้ก็น่าจะเป็นอาคารนะคะ นี่นี่ค่ะ ฝั่งนี้ อาคารที่แบบ จัดอบรมก็ได้ค่ะนะคะ ด้านล่าง ด้านล่างค่ะ เดี๋ยวเราก็ลงไปนะคะ ตอนนี้ ลงไปก่อนนะคะ อันนั้นต้นอะไรเนาะ เขียวๆค่ะ เดี๋ยวเราลงข้างล่างกันก่อน ต้นไม้ก็เขียวเขียวค่ะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ทางเดินนี่ก็สุดยอดมาก เดี๋ยวก็ลงบันไดค่ะนะคะ อันนี้น่าจะยังไม่ทันได้เสร็จนะคะ นี่ อันนี้เป็นบันไดทางลง ตรงนี้แล้วที่แม่ลองมาเอ่อทำลำไยลำไยแกน่ะ
แม่นบอก
แม่น
แล้วแกเต้นอยู่ตรงไหน
ทุ่งนาแถวนี้ละ
อ๋อ มันสวยงามเนาะ
ค่ะเพราะว่ามันเป็นเอ่อ ให้ประทานอาหารด้วยแล้วก็เป็นที่ถ่ายรูปด้วยไว้รอ
อืม สวยงามมาก จะเป็นทุ่งนาแล้วก็จะมีวัว
โอ้ดอกหยังแม่ดาจะรู้จักไหมนี่ อันที่เป็นย้อยๆนี่ไหม นี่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  เอฟ ซี ดอกหยังนะนี่นะ ใบเขาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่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  ดอกอะไรเนาะ ต้องถาม เอฟ ซี แล้วค่ะน่าจะรู้ เอฟ ซี มันก็จะเป็นดอกสีชมพูนะคะ มีกระต่ายด้วยนะคะโอ้ กระต่ายก็มีนะคะทุกคน มีฮอดกระต่าย อ้าวมีบ้านให้ให้นั่งด้วย กระต่ายน้อย กระต่ายน้อยเอ๋ย ไม่ได้น้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เรือนกระต่ายนู่นนั่งอยู่
กระต่ายน่ารักจังเลย
<laughs> ใช่
จุ๊บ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 
อืมตัวใหญ่เนาะแม่ดา
อืมตัวใหญ่ ถ้าดูกระต่ายมันกินนะน่ารักน่ารักนะกินเนี่ย
เพิ่นก็ให้อาหารเรียบร้อย นี่ นี่กระต่ายนะคะเอ้าเอ้าขอกินอาหารแม่ดาแล้วนั่น
อ่าไม่มีเราไม่มีผักบุ้งเลย
นั่นค่ะอยู่ด้านในก็มีนะคะ
มันต้องเก็บผักบุ้งมาให้มัน
นั่นค่ะด้านในจะมีอยู่ นั่นค่ะนั่นค่ะ นั่นอันนั้นเข้าบ้านเรียบร้อยแล้ว
แล้วอันนี้มันกินไหมล่ะ
นี่นะคะเดี๋ยวเราก็ไปค่ะ ตอนนี้เอ่อพี่เขียวน่าจะสั่งกับข้าวแล้วมั้ง ถ้ากินข้าวเสร็จแล้วก็กลับกกอกเลยนะคะ
กินอยู่นะแม่อ๊อฟ
จ๊ะ
มันกินอยู่นะ
เออมันกินก็ให้มันกินเลย นี่ค่ะตอนนี้น่าจะสั่งกับข้าวแล้วมั้ง ส่วนเราก็มาถ่ายฟงถ่ายคลิป อันนี้นะคะ การตกแต่งอันนี้เป็นทำเป็นโคมไฟนะคะ สวยมากเนาะทำจากไม้ไผ่ เต่าเคียงภู อันนี้ก็ทำจากกระบอกนะคะทุกคนนี่ กระบอกเรียกว่าอัด ภาษาภูไทย นี่นะคะอันนี้เป็นสะพานนะคะเป็นสะพานข้ามโอ้โห สวยมากเลยค่ะนะคะเดี๋ยวเราเราเดินไปขึ้นลองดูเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งไปหาพ่ออยู่ฝั่งนู้น อันนี้ก็เป็นตะกร้าหวายนะคะ ใส่แพเชียงไฮ้นะคะ นี่ ก็เรียงเรียงกันไว้ตรงสะพาน แต่มันก็สวยดีค่ะนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศภาพรวมทางนู้นนะคะ โอ้นู่นนู่นนู่นคุณพ่อไปอยู่ตรงนู้นแล้วค่ะ นู่น เห็นว่าสั่งไปกินที่นู่นนะคะ อะไรนะ เขาเรียกว่าแกงส้มปลาช่อนหรือเปล่า วันนี้เราจะได้ชิมค่ะ เอฟ ซี เพิ่งเพิ่งเพิ่งได้ยินนะคะ ไปแล้วค่ะ อาหารไปแล้ว ปลาก็เยอะอยู่นะคะนี่ ต้องให้น้ำตลอดเลย นั่นนะคะ ไปแล้วค่ะ โอ้โห วัวควายก็มีนะคะ ทางนู้น ทางนู้นก็วัวควายก็กินหญ้าอยู่แบบมีความสุขเลยค่ะ แบบธรรมชาติมากๆ ขยายจนไส้ใหญ่เลย นี่ค่ะ ดูแล้วมีความสุขค่ะ อากาศดีมากเลย อันนั้นตัดหญ้านะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นสะพานล้อมรอบหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางเข้าหรือว่าตรงนู้นด้วยนะคะ นู่น ตั้งแต่ทางเข้ามาเลย มีเต่านะคะ มีม้าสองตัวนะคะ รูปปั้น นี่นะคะ รถคุณพ่ออยู่ทางนี้ ตัวนี้ก็เป็นอาคารที่สั่งอาหารนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ อันนี้ก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะนะคะ ก็ขอสวัสดีจ้ะ สวัสดีค่ะ